สวัสดีค่ะใหม่สงค่ะ ในฮากูก็เหมือนในเฮากินคิงง่าโคค่ะนะ อันในเฮาเฮ็ดทางกล้วยค่ะแม่เฮาส่งมาปัน เหมือนเซิงว่า ส่งมาปันอันแห้งๆเหี่ยเฮาก็มามองหั่งก็เหลวค่ะนะเหมือนในเฮามองสองคืนค่ะแต่ว่ามันบ่ส้มค่ะนะอันแต่ว่าเพราะว่าไผใครกินอันส้มๆน่ะในก็เฮ็ดสองคืนสามคืนหรือว่าสี่คืนก็ไล่เนี่ยเนาะ มันก็ติซ่าซ่าขึ้นมาก็ ก็มันตั้งสุดนั้นเฮาฮู้เฮาวางซ่ามันเลี้ยวโย่เฮาก็ว่าไหนเนาะเขาก็โทรมาถามตีแม่เขาแม่เขาก็บอกว่าเออเมียมันเป็นซึ่งไหนไหนวะ อันนี้ฮะนะเป็นขี้ง่าฮะนะกูก็นะ อ๋อมีผักกุดอย่างก็ไว้มากุดใส่ตั้งเขาทำเขาแต่กินกับไว้มาอื่นเนี่ยเนาะ อืม วันก็เขาก็เหมือนจังว่า เขาจะใส่น้ำมันเออข้าวหอกับหมักพริกนะ อันนั้นผัดผักกาดขาวผักกาดขาวก็หันอีแล้วค่ะก็ อืมอร่อยค่ะกูก็ หวานหวานเนาะ งาหมอง คืองาส้ม มีคนหัวเราะเยอะ โอ้ เข้ากินข้าวอยู่ที่เหตุการณ์ฮะนะกูก็นะก็แต่มีสิ่งรบกวนอิดอิดออดออนเป็นสังค่ะเนาะ กำก็แต่มีรถโรงพยาบาลเป็นติ้งนองติ้งนองเห็นไหม อืม เพราะว่าอากาศที่เมืองในค่ะนะก็ก็เปิดให้ทิ้งน้ำหมองส้มมาขายในขณะในการนั่นน่ะ แล้วก็ เขาได้ให้ทิ้งอาซา เพราะว่าซาเนี่ยก็ เขาได้ใส่ ใส่ผักหมี่ ผักหมี่เหหมักเพชรเห เออตัวหิ้งเขียวใส่น้ำมันอินให้ไหนคะในน้ำอันนั้นไม่เฮายำเฮ็ดเล่งเขาหานะก็ก็นะ ต้องแล้วก็ทำทำฮัสซากิน
กินอะไรของพ่อเขา
มาละ
ฮัลโหลเว้ยแล้วก็
ลงวานฮะแหน่
มาแรงเป็นสังลำมาละเด้อ
เสียงดังอะไรอยู่
เป็นสังเป็นสัง
เข้าไปก่อน
หัวจิ้มตัวไหน
เออ
ต้องหัวจิ้ม ต้องหัวไข่จิ้มตัวให้แบ่งสู่กับกิน
ก็ไทยมาเลย เสียงเสียงลงได้เข้าก่อน
เอาเว้ยเออ
เพียงเป็นโอ้ตายละเอาเพียงสาวเลยปิกเป็นที่แบบเพียงมาเลย
เป็นทางละห่ำ
เป็นทางรอ
เป็นสัง
อืม
เอาหัวจิ้มตัวน่ะ
อย่างมันมอเล็กๆเล็กๆอย่าง
พอใส่เข้าไปหู
จิ้มกันก็ปัน
เงี้ยอะไรนำเนาะ
เนาะ เขาเดี๋ยวใส่หวานกับปันถุงน่ะ
เฮ้ย
เออเนาะ
เขาเลยมามาอะไรอะไรไหน
เอออะไรเออ
ว่า
ต้มสุกถ้วยมากขึ้นหอน่ะ
โอ้บัน บัน
อัน เขามีไหวมากรูดกับแม่ปตามเมืองเขาเขาห้องเปิ้นกลับไหวมาอื่นในน่ะ ปลูกมากนะ
โอ้ย ได้จะต้องหมวยซิมด้วยน้องหมวยเคียมมอง
เออ เออ
บ่
บ่ว่าเขามากนะ
เออ
แต่เปิ้นตั้งเขาได้เขามากนะแหละ
น้องน้องก็มาเนี่ย
เออเขาสั่งอันแห้งตีมหุ้นเขาเหี่ยวก็เขาขึ้นมาหมอง แม่เขาส่งมาปั่นเขาเหมือนเครื่อง
อ๋อ
ส่งมาเป็นแผ่นๆเฮ็ดเหี่ยวก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กินเลยถึงหน้า
เนี่ยไปไม่เฮ็ดเฮ็ดน้ำด้วยน้ำหวานน่ะ เหรอ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเขาโคเห็นในน่ะแต่ว่าเมืองเขา
ไปไปพักเคยไปกินของพ่อด้วยอะไร
<laughs>
เอาไปกินกันเขียว
เอาค่ะ อืม <laughs> กูก็ได้ก็ ในบ้านเขาบอกว่าพอกินหูสองก้อยหูกินเนี่ยเป็นนะ <laughs> ก็กินผักน้ำแดง ปอมปอทำหมองทางปองเขาแต่ก็ซื้อใบมะกรูดมาซอยๆเหี่ยวก็ใส่ปะ อร่อย
มีกินข้าวซอยเนาะค่ะ ข้าวซอยวัน
ไก่คุก เหนียว อืม หวานหวานนะคะกูก็เพิ่มมากเลยนะ เปิดแต่ก็เขาบอกว่าพระผูกเป็นน้ำ เขาทำเกี๊ยวกินผัดน้ำน้ำให้นะคะน้องก็เนาะมันยามไง เหมือนตึงมันยาม เพราะว่าเขากินผักน้ำมันไปเขาก็กินเอเขากินตั้งน้องได้หยาบยะค่ะนะกูก็นะ มันจะกินข้าวอิดอ่อน ต้องก็กินผักน้ำน้ำนะ มันก็เปิ้นได้ผักเห็ดจองมอคาน่ายเปิ้นก็กินเขาอะไรเป็นถ้วยเป็นถ้วยอะค่ะนะแต่เขามันไล่เขาก็ เขายามค่ะนะแต่ว่าเขาก็เฮ็ดข้าวผักปันแม่เลี้ยงเขาบ่อยๆแล้วก็ทำเฮ็ดข้าวผักน้ำเพราะว่าเขาเฮ็ดข้าวผักน้ำเขาทำ กินกินผักน้ำน้ำกินข้าวเอะๆมันยามยามแต่ยามว่า ที่งาคนในหวานเด้อก็ก็ ก็ไผ่มากแน่นะ พยายามกินตั้งแต่มันก็เล็กๆอ่ะ มันก็เลยมาก บางทีมันก็มีค่ะนะ เขาเตียวไก่ กินกับไก่ แบบว่าสมเต้ค่ะก็ ก็ว่าสม สมกันในอินก็หวานหนูฮะนะ แต่ว่ามาปลูกข้าวยุดการ มันเป็นวันหยุดของเฮา น้องๆที่ร้านทำเต็มหมอเฮ็ดนะคะเนาะเขาก็เลยไล่โคมันน่ะ เขาเฮ็ดไว้สองคืน เปิดแทงปองได้เขาแต่ก็ซื้อไว้มะกรูด ก็มาซอยฝอยๆเขาก็ใส่น้ำ กินข้าวอะไรเป็นหวานเป็นหวานเท่านั้นก็นะ เหมือนนั้นมันเป็นวันเสาร์ คนก็เลยเอะ เขาก็มีเวลามาโขซึ่งไหนให้กิน มาโขขิงง่าเห แต่บ่ว่าเป็นวันธรรมดามันก็ ตันหานะกูก็นะเอาโห ปกใครเลียนดังไหนดังไหน คือปแตกดังไหนดังไหนฮะ มันก็ก็ได้ว่าโอ้เหตุการณ์ในโฮมงก็ไม่รอนะ คือเขาในเป็นด้านขายก๋วยเตี๋ยวในคือ แก็บตั้งได้มีสองเตาตั้งเนาะทำในมีแถวสองเตานะคะนะก็ แล้วมันหนึ่งแค่ไม้ค่ะนะพัดลมทำ หนึ่งแค่ปัดหนึ่งแค่ปลาย หลายวันในมันไม้ขนาดนะคะนะก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเนาะเออ กำเพิ่นแต่ว่าลากความใจมาไปแลกกันได้แล้ว มันก็แต่ป้ามันก็แต่ป้ากันซึ่งในที่เดียวนะ หอมไปอิ่ม เขาหอมโมละหวานไปอิ่มเขาก็เพราะว่าพัก เพราะว่าพักถูกใจเนี่ยก็กินข้าวน้ำได้นะ อืม ก็มาเเอาข้าวทางอื่น เพราะว่าธรรมดาก็เตะเฮือนะคะเพราะว่า เฮือเปียแต่ว่า ในมันเป็นวันหยุดติดต่อกัน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เออสี่วัน ก่อนหน้านั้นแต่อ้าว ได้นั่งให้กินข้าวใช่ไหมหรอก กินกำลูกค้ามานำนำลูกกว่าทั้งอ่ะ กินให้ลูกกินให้ลูกกินให้ลูกให้นะฮะ บอกว่า พยายามอยู่ล่านได้ หยาบอ่ะ กินคำแต่มีเวลามันนั่งให้กินย่อยๆใช่ไหมฮะนะ ลูกค้ามาเขาก็รอเอาลูกค้า กินผักถูกใจทำเอาเขาทั้งวัน อย่างที่เลยกวางเลยนะเขาหนังกินข้าวสองหวาน หวานก็มันจะเล็กๆนะ นั่นนั่นนั่น เสียอายเปิ้นน่ะ ที่เขาเป็นสองหวาน เขาก็ติดกว่าขายทางคณะพวกนั้น